Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนะฮะนำมาพูดคุยกันต่อครับท่านผู้ชมครับเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับเราก็ได้รับกระแสข่าวที่มาจากทางด้านกองทัพเรือนะครับก็คือ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับตอนนี้ก็ น่าจะหยุดนะฮะให้บริการก่อนสำหรับประชาชนที่ต้องการจะไปเรียกว่าไปเยี่ยมชมนะครับ ตอนนี้ก็คงไม่ให้เข้า เนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ปกตินะครับยังมีความไม่สงบตลอดแนวพรมแดนเพราะฉะนั้น แนวพรมแดนทางทะเลเนี่ย มันก็มีความจำเป็นฮะแล้วการงดเยี่ยมเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องการเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมฮะ นะครับส่วนหนึ่งก็ต้องการการเรียกว่าป้องกันการสอดแนมนั่นเองฮะคือการเข้าถึงฐานทัพเนี่ยบางทีเขาก็มีการไปสอดแนมความเคลื่อนไหวนะ ได้เหมือนกันว่าปัจจุบันนี้ฮะ เรือรบของเราเนี่ยออกจากท่าเนี่ยไปกี่ลำอยู่กี่ลำครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องราวที่มีความละเอียดอ่อนนะฮะกองทัพก็เลยบอกว่าถ้าใครจะไปเที่ยวนะในช่วงเวลาเนี่ยไปเยี่ยมชมเรือเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะสถานการณ์คงไม่ปกตินะครับ จึงได้มีการปิดเป็นการชั่วคราวก่อนนะครับกองทัพเรือก็ขออภัยพี่น้องประชาชนมาในช่วงเวลานี้ครับเพราะว่ามันมีความจำเป็นหากว่าสถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นก็จะมีการเปิดให้ พี่น้องประชาชนนะครับเข้าเยี่ยมชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ เรียนมาเพื่อทราบนะครับท่านผู้ชม เราก็มาดูในมิติข่าวกันต่อฮะเรื่องนี้ฮะกองทัพเรือเนี่ยก็เรียกว่าไม่ไว้วางใจเหมือนกันนะฮะเพราะ หลังจากที่ มีข้อมูลว่าฝ่ายโน้นเนี่ยมันกำลังจะเล่นเรื่องของดินแดนทางทะเลอีกแล้ว ผมบอกว่านี่แหละก็คือการเล่นทางลัดฮะในเมื่อใช้กำลังฐานไม่ได้ก็จะเอาประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยมากดดันเรานะครับ ผมพูดบ่อยๆนะฮะวิเคราะห์บ่อยๆว่า พื้นที่ทางบกเนี่ยนะฮะที่มันมีการ ไม่ลงรอยกันเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วครับมันก็ต้องลงสู่พื้นที่ทะเลจนได้เพราะว่า พื้นที่ทะเลเนี่ยมันเต็มไปด้วยผลประโยชน์ฮะโอ้โหอันมหาศาลเลย ซึ่งณขณะนี้เราก็รู้อยู่แล้วครับว่ากัมพูชาเนี่ยเศรษฐกิจมันย่ำแย่ครับ เจอทั้ง พายุนะฮะเจอทั้ง โรคระบาดเนี่ยนะครับ แล้วก็เจอทั้งสแกมเมอร์เนี่ยนะฮะ ระบบเงินทุนก็ไหลเวียนไม่พอแถมมาเจอเรื่องที่ต้องมีการเข้าไปใช้จ่ายอีกนะฮะตอนนี้อยู่ในภาวะที่เรียกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วเงินในโครงคลังเนี่ยนะฮะก็มีกระแสข่าวว่าน่าจะมีการไปกู้ยืมมาจากต่างประเทศแล้วท่านผู้ชมตอนนี้นะ เราได้ยินกระแสข่าวมาอย่างนี้นะ ก็แปลว่าเงินในโครงคลังเนี่ยนะฮะน่าจะหมดไปแล้วที่ซ้ำไปนะครับหรืออาจจะเหลือ ก็ไม่มากแล้วนะครับก็เลยมีการประมาณว่าเดือนธันวาแล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ย น่าจะเข้าภาวะที่เรียกว่ามันวิกฤตนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งฮะที่ รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะต้องเร่งฮะ หาเม็ดเงินให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับ แต่ต้องยอมรับว่ามันไม่ง่ายแต่เขาก็ยอมที่จะเสี่ยงฮะนั่นก็คือทำอะไรก็ได้ครับให้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยนะฮะ เขาสามารถที่จะ เข้าไปเก็บเกี่ยวทรัพยากรน้ำมันได้แล้วก็นำเอานี่แหละฮะน้ำมันตรงนี้แหละมาเป็นเม็ดเงินฮะหล่อเลี้ยงประเทศเพื่อฟื้นฟูประเทศขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือน้ำมันเนี่ยมันมหาศาล และถ้าหากว่ามันมีการมาแบ่งกับฝ่ายไทยได้ท่านผู้ชมนึกดูแล้วกันนะ ว่ามันจะขนาดไหนเพราะฉะนั้นในเมื่อเราก็ยังคงยืนยันว่าไอ้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ไม่มีสิทธิ์นะฮะ มันเป็นของเราไงแต่ว่าคุณอ้างสิทธิ์ต้องชัดเจนนะเหมือนกับพื้นที่บ้านหนองจานเห็นไหม แบบเดียวกันเลยฮะ หนองจานเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นเขตแดน1:200,000ที่เขากล่าวอ้างเนี่ยอยู่ข้างนอกเขาก็ยังกล่าวหาแล้วว่าเราย้ายหลักเขต เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมันมีภาพปรากฏแล้วว่าเราเนี่ยย้ายหลักเขตที่73นะฮะ เข้ามาอยู่ในฝั่งกัมพูชา500 เมตรตลกมากเลยท่านผู้ชมย้ายหลักเขตไปให้เขาอ่ะ มันตลกไหม ทำให้เกาะกูดต้องหายไปแทนที่จะเป็นเกาะกูดเนี่ยเป็นของกัมพูชาครึ่งหนึ่งแต่ว่าไทยเนี่ย มีการแฮปไป มองว่ามันเป็นเรื่องที่ ตลกแล้วเขาก็ต้องการเอาพื้นที่ตรงนี้ท่านผู้ชมผมจะพูดย้ำๆหลายๆครั้งนะเผื่อท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่า มันจะมีเกมลัดเนี่ยนะฮะแต่ว่าเกมลัดเนี่ยมันต้องอาศัยไง ต่างชาติเนี่ยเข้ามาช่วย คือเขาเนี่ยทำประเทศเดียวไม่ได้ ซึ่งผมก็ มองว่าท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยมองออกฮะว่าใครเนี่ยสามารถช่วยเขาได้ครับ ช่วยในการเปลี่ยนเส้นตรงนี้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยเราจะยอมกันหรือไม่